สามครั้งนะคะ เป็นน้ำหมักสูตร โอ้ ถ้วยใหญ่เลยถ้วยนี้ เพื่อนออกก็ออกเหมือนกัน สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสวนยางนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ สอบถามมาถึงเรื่องสถานการณ์ของการที่หลังจากที่เราได้มีการฉีดตัวน้ำหมักไปนะคะ ว่าเอ่อสวนยางเป็นยังไงบ้าง กรีดออกไหม ยางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย พอดีไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูนานแล้วนะคะ เอ่อ เนื่องจากฝนมันตกบ่อยไม่ค่อยได้กรีดก็เลยไม่รู้จะอัปเดตยังไงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็พอจะอัปเดตให้ดูได้คร่าวๆนะคะ ว่าหลังจากที่เราฉีดน้ำหมักไปแล้วเป็นยังไง อันนี้เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าสวนนะคะ เราถ่ายให้ดูลักษณะของสวนที่ที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เราใช้แค่ตัดหญ้าแล้วก็ฉีดตัวน้ำหมักลงไปนะคะ ให้น้ำหมักมันไปช่วยย่อยสลายตัวใบหญ้าที่เราตัดก็เป็นปุ๋ยให้กับยางค่ะ เพราะว่าราคาปุ๋ยแพงก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ ส่วนขี้ไก่ที่เพื่อนๆเคยเห็นนะคะ โซนนี้ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าขี้ไก่ก็จำนวนไม่เท่าไหร่นะคะ เราเอาไปใส่โซนข้างหลังค่ะ เพราะว่าข้างหลังนั้นต้นมันยังเล็กอยู่ ต้องเอ่อไล่ขนาดให้มันได้เท่าๆกับส่วนข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าหลังจากที่เราฉีดน้ำหมักแล้วผลเป็นยังไงแล้วก็ยางออกไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูว่ายางออกไหม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าต้นยางที่ตายนึ่งไปแล้ว หลังจากที่ฉีดน้ำหมักไปสามครั้งนะคะ ฉีดสูตรหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็สูตรสอง สองครั้ง หน้าตาของยางดีขึ้นไหมเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ต้นนี้คือต้นที่เคยเอ่อตายนึ่งนะคะ เวลาเราปอกตัวเปลือกออกมาแล้ว มันก็จะมีการงอกของเปลือกใหม่นะคะ อันนี้คือลักษณะการงอกของเปลือกใหม่ แต่ว่าการที่ยางจะกลับมากรีดได้เหมือนเดิมต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าตอนที่มันเป็นมันเป็นหนักมาก แต่อันนี้ก็คือว่ามันกำลังเริ่มสร้างเปลือกใหม่อยู่ สภาพก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนแรกก็คือเปลือกมันแตก หมดสภาพเลย อันนี้ก็คือเราฉีดตัวน้ำหมัก ตรงนี้เราฉีดน้ำหมักสูตรหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็สูตรสองไปสองครั้งนะคะ สภาพของเปลือกที่สร้างใหม่ก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเปลือกกำลัง กำลังเริ่มเริ่มดีขึ้น ต้องใช้เวลาพักใหญ่แล้วแหละค่ะ อย่างน้อยประมาณสักสองปีถึงจะกลับมากรีดได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ดีกว่าต้องปลูกใหม่นะคะ พูดถึง
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ายางออกหรือเปล่าที่เราฉีดน้ำหมักไว้นะคะโซนนี้เราฉีดน้ำหมักสามครั้งนะคะ เป็นน้ำหมักสูตรหนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสูตรสอง สองครั้งนะคะ อันนี้เป็นโซนของสวนของหน้าบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่ายางออกเต็มถ้วยเลย ถ้วยนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไซส์เล็ก ต้นยางก็รู้สึกอวบอิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็โซนติดถนนนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันค่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้เพราะว่า ตัดวันหนึ่งกรีดวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งฝนตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวลากอะไรเงี้ยหยอดกรดหนีกันเรื่อยเลยค่ะ มันไม่ได้ตัดต่อเนื่องมันก็เลยจะลำบากนิดนึงนะคะ อ่า ต้นนี้สู้ชีวิตมากเลยค่ะ มีสองถ้วยนะคะ ข้างล่างเต็มแล้ว แล้วก็ใส่ไปอีกถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันค่ะว่าเป็นยังไง ต้นนี้ดูอวบอิ่มใช้ได้นะคะ เต็มเหมือนกันค่ะ โอ้ ถ้วยใหญ่เลยถ้วยนี้ ใช้ได้เลยนะเนี่ย เออ ดู ดูโดยภาพรวมแล้วที่ ที่เดินเดินดูนะคะ ถือว่าดีกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่านอกจากที่ปกติแล้วยางเราต้องใส่ปุ๋ยแล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ให้กำลังใจมันกับฉีดน้ำหมักให้อย่างเดียวเลย อ่า ต้นนี้ต้นเล็กนะคะ ก็ยังได้อยู่นะคะ อันนี้ถ้วยนี้ไซส์ใหญ่รู้สึกจะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เอ่อ ต้นนี้ก็สู้ชีวิตค่ะ เห็นเพื่อนออกก็ออกเหมือนกัน ใช้ได้เลย นี่ดู นี่ อันนี้ต้นนี้ เอ่อ ต้นใกล้ๆกันนะคะ มาดูว่าเป็นยังไง โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ใกล้จะขายได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันค่ะ อันนี้ดูผิวของมันนะคะ ผิวมันก็สวยๆ ที่ดูคล้ำๆหน่อยพอดีฝนมันตกใส่นะคะ สีผิวมันก็จะได้ดูคล้ำๆ แต่จริงๆ ผิวมันสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ถ้าไปดูคลิปแรกๆจะเห็นว่ายางสวนนี้ดำมาก ติดเชื้อราหนักมากเลยนะคะ อ่า มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้ก็แจ่มนะคะ ถ้วยเราเปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่หมดแล้วนะคะ ถ้าไซส์เล็กบางทีมันล้นแบบไม่รู้ตัวเสียดายของค่ะ แล้วก็ถ้วยมันก็ใช้มาเป็นเวลานานแล้ว เวลาเราซื้อเราก็เลยต้องซื้อตัวไซส์ใหญ่มาเลยค่ะ อันนี้สองลำต้นมันดูหน่อยว่าต้นมันเป็นยังไง อู้ ต้นอวบอิ่มดีมากเลยค่ะ มันบอกว่าปีนี้ไม่คิดจะให้ปุ๋ยเลยหรือ อ๋อ ยังไม่ได้ให้หรอกค่ะ ดูแลตัวเองกันไปก่อนนะ ถ้าปุ๋ยราคาขนาดนี้ได้แค่น้ำหมักเองละค่ะ
ต้นนี้ก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ ออกเต็มกับเขาเหมือนกัน ไม่ธรรมดา เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกันต่อจ้า อ้าว ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้สู้ชีวิตมาก สองถ้วย น่ารักปุดๆ ถ้าได้อย่างนี้แจ่มเลย อ่า เดี๋ยวไปเดินดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็ใช้ได้นะคะ อ่า อันนี้ส่องๆกันไปนะคะ โอ้ อันนี้ก็หยุดมาสองสามวันแล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันตก นี่ต้นเล็กต้นน้อยนะครับต้นยางมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าตอนปลูกรอบแรกนี้คือเราเดินทางไกลมาแล้วก็ เอ่อ มันจมระบบน้ำเราทำไม่ดีมันจมมันก็เลยแบบมีปลูกมีซ่อมไปเรื่อยทำให้ต้นยางมันไม่ค่อยสม่ำเสมอ อันนี้ก็สู้ชีวิตกันมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้วยไซส์ใหญ่ได้เต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันต่อนะคะ นี่ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมดูกันดูเองนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่า ต้นยางก็สีผิวก็ดีขึ้นเยอะนะคะ ไปดูคลิปก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงคลิปก่อนนี้ดูไม่จืดเลยนะคะ ที่เราเพิ่งทำกันไปนะคะ เอ่อ อันนี้ก็คือยางออกแจ่มๆเลยค่ะ จากที่เดินดูนะคะ สรุปได้ว่าหลังจากที่เราฉีดน้ำหมักแล้วเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เราตัดหญ้าลงไปให้ตัวหญ้าย่อยสลายนะคะ สรุปแล้วก็คือว่าดูแล้วยางออกมากกว่าเดิมกว่าที่เคยทำเมื่อก่อนนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ เอ่อไม่ได้ฉีดตัวน้ำหมักใส่ขี้ไก่บ้างทำให้ยางมันเป็นเชื้อรานะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีการป้องกันแต่ว่าหลังจากที่เราใช้วิธีการฉีดน้ำหมักแล้วก็ ใส่ขี้ไก่ในส่วนของยางต้นเล็กก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นเยอะเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าดินที่เราใส่ขี้ไก่แล้วฉีดน้ำหมักเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะคือดินที่เราใส่ขี้ไก่นะคะเป็นโซนข้างหลังแล้วก็ฉีดน้ำหมักจะเห็นได้ว่ารากยางนะคะมากินเต็มๆเลยค่ะอาหารอยู่ตรงไหนไปตรงนั้นนะคะ สู้ชีวิตอย่างมากเพราะว่าไม่มีอะไรจะกินเลยค่ะปีนี้มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ เอออย่าลืมติดตามต่อนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าฝนมันไม่ตกให้มั่วๆแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่ายางออกมากน้อยแค่ไหนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ